มาถึงเคสน้องเซียค่ะ นี่แหละเอถึงได้บอกว่าทำโครงหน้ายิ่งเด็กยิ่งดีทำไมทำโครงหน้ายิ่งเด็กยิ่งดี เพราะว่าโครงหน้าเป็นการที่ทำครั้งเดียวกับคุณหมอที่เก่ง แล้วมันจะอยู่ไปชั่วชีวิต แล้วมันไม่มี side effect มันไม่ได้เหมือนแบบทำจมูกจมูกอาจจะเบี้ยวทำตาตาอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าโครงหน้าถ้าหมอเก่งจริงเนี่ยมันจะไม่มีเคสหลุดเลย แปลว่าโครงหน้าจะต้องเป๊ะจะต้องสวยมากค่ะ แล้วพอทำยิ่งเด็กกระดูกก็จะดีเชื่อมกันเร็วก็จะหายไวแล้วก็จะได้ใช้หน้าสวยๆนั้นไปจนถึงอายุ 80-90 จนกว่าเราจะตายจากโลกนี้ไปถูกไหมคะ แต่พอเราทำโครงหน้าตอนอายุเยอะมันเหมือนอายุการใช้งานใบหน้าที่สวยงามมันสั้นลง ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนับสนุนนะคะ ลูกจะได้ทำโครงหน้าตั้งแต่ 17-18 ช่วงนี้เอ๋มีคนไข้อายุน้อยแบบจบม.6 จบเกรด 13 มาทำกันเยอะมาก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มีความทันสมัยมากค่ะทีนี้มาพูดถึงเคสน้องเซียกันค่ะ น้องเซียก็คือเป็นสาวน้อยน่ารักอายุน้อยมากนะคะ แต่ว่าน้องมีใบหน้าที่ไม่สมดุล มีความแข็งดูหน้าบึ้งดูหน้างอเห็นไหมคะ เพราะตรงนี้มันจะแบบมีความหักตรงช่วงจอลายค่ะใหญ่ด้วยเหลี่ยมด้วยแล้วก็หักด้วยทำให้หน้าน้องดูบึ้งดูตึงดูงอดูไม่รับแขกสุดๆ ทีนี้มาดูกันว่าน้องทำอะไรบ้างค่ะ น้องก็จะมีทำโครงหน้า 3 จุดนะคะโหนกกรามค้างมีการทำจมูกค่ะ มีการทำตานะคะ กรีดปรับกล้ามเนื้อตา มีการจัดเรียงถุงไขมันใต้ตาค่ะ แล้วก็มีการฉีดไขมันสเต็มเซลล์ค่ะ แล้วก็มีการร้อยไหม silhouette lift ใบหน้าขึ้นไปด้วยค่ะ ดังนั้นก็คือเคสของน้องนั้นก็คือหน้าตาน่ารักมากสวยงามมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 3 เดือนแล้วยังไม่ยุบเต็มที่นะคะสำหรับโครงหน้ายังไงก็ตามต้องรอยุบเต็มที่ 100% ก็คือตอนครบ 1 ปีค่ะ ตอนนี้หน้าตาน่ารักมากหน้าตาน่ารักมาก ดีใจกับน้องมากที่ได้ทำตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กนะคะ แล้วก็น้องก็จะได้ใช้ความสวยเนี่ยไปตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ใครเห็นหน้าน้องก็รักก็หลงค่ะ